ให้ลองขี่สักคันนะบักโน่ไหม
เนี่ยเขาบอกให้กออย่างนี้เว้ยกอ ป้า ไม่เป็น <laughs> มันยกยังไงวะไอเมียคนแรกคนที่หนึ่งเมียคนที่สองคือคนทำเล็บคนไหนสวยกว่ากัน
นะบักโน่ไหมเออบักโน่นี่เด็กๆชอบเลยขวัญใจเด็ก
ได้บักโน่นี่ คือบักโน่อ่ะคือใจอ่ะผมไม่อยากขี่มานานแล้วแต่ว่าหาเรื่องไม่ได้ไงก็บอกพอดีว่ากำลังเล่นเกมอยู่และอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อกี้เราเล่นเกมได้มาเท่าไหร่ทั้งหมดจาก300ได้มาประมาณ500ก็ถือว่ากำไร200แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเงินเนี้ยไปซื้อข้าวซอยให้พี่กินแล้วก็ตอนใจอ่ะอยากขี่อีเขียวอีแต่อีเขียวอีเนี่ยได้รับความบาดเจ็บนะครับท่อแตกเอ้ย
ๆเออ เออ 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 ได้ ท่อบุบ
ท่อบุบเหมือนกับว่าเดี๋ยวมันรอบมันจะไม่มานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไรนะไอ้ข้างๆอ่ะไอ้ปีกมันอ่ะจะบินใกล้บินแล้วนะแล้วก็
เออ ใช่ เออ คือปีกมันหลวม
ใช่ปีกมันหลวมแล้วก็อะไรวะที่เหยียบเบรกเบี้ยวนะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็ส่วนอาการของพี่เป็นไงมั่งพี่
ก็ดีขึ้นแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ค่อนข้างที่จะดีละ
ดีแล้วเริ่มกระดิกได้อะไรได้
อ๋อเรื่องก็ติดได้ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากหรอกคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมเราจะมาทำคลิปนะครับเกี่ยวกับว่าจะดูแลพี่แบงค์1วันแต่ว่าคือ1 วันเนี้ยมันดูแลไม่ทั่วถึงหรอกว่าคลิปแบบส่วนมากเราก็ทำแค่10
ได้ ใช่
นาทีแหละแต่เอาง่ายๆเลยคือวันเนี้ยอยากจัดข้าวให้แบงค์กินนะและใจนึงก็อยากขี่ด้วยอยากขี่รถด้วยเสี้ยน
งั้นไปจัดข้าวมาให้กินแล้วกัน ได้เลย ได้
อันนี้พี่จะให้ผมจริงๆเหรอโน่อะ
ให้ลองไปขับเลย
ให้ลองไปขับเลยเหรออันนี้คือแบบว่าไม่ได้ขับนานแล้วเหรอพี่
ได้เลย ไม่ได้ขับเลยแต่ว่า
ลืม มาหรือยังเนี่ยลืมมาหรือยังเนี่ย
รถจะสตาร์ทติดหรือเปล่า
รถตาติดหรือเปล่าอ่ะไปดูไอโน่ก่อนทุกคน
เดี๋ยวไปดูกันก่อนเนี่ยรถสตาร์ทติดหรือเปล่า แต่ว่าถ้าสตาร์ทน่าจะต้องไปสตาร์ทนอกบ้านหรือเปล่า
เดี๋ยวลองดูก่อนหรือเปล่า
ลองดูก่อนนะ
ลองดูสตาร์ทแค่ชึกเดียว
ได้
พอเลย
มีแบตหรือเปล่าไอ้จ๊อบ
มีแบตไหม
ไม่น่าจะมีแบตต้องเอาแบตมาใส่ก่อนมีน้ำมันไหมเนี่ย
มันมีไหม
น้ำมันไม่มีในถังเลย
ต้องไปเติม
ใช่
ได้โอเค
ต้องซื้อมาเติมเลย
งั้นเดี๋ยวผมขอให้พี่แบงค์นะครับเอาของใส่แบตก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปเอากล้อง
ได้
GoPro มาเดี๋ยววันนี้ควาด
ได้
GoPro ด้วย
ได้
มาเดี๋ยวทีนี้เราลองไปแบงก์กันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะ โอ้เฮ้ยแกใส่ท่อใหม่วะทำไมมันรู้สึกดังๆอย่างวะ เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเดี๋ยวเราไปบิดข้างนอกนะครับทุกคนนะเพราะว่าในนี้นะครับมันเป็นแบบพื้นที่บ้านส่วนตัวแก ไปละ ว้าโอ้โหโคตรตึงเลยเนี่ยตึงจัดเลยรถแกเนี่ยแหมเดี๋ยวเราวอร์มเครื่องก่อนนะครับผมรถแกนี่แบบว่าไม่ค่อยได้ขับมานานมากแล้วตั้งแต่ผมมาเนี่ยแกไม่ได้จับฟีโน่เลยด้วยแกนู่นไปจับเขียวอีอ่ะทุกคนนะมาเดี๋ยวนี้เราขอลองหน่อยแล้วกันนะแต่ว่ารถคันนี้จาก EP แล้วสมัยก่อนประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วนะครับผมที่เราขับอ่ะคือคันนี้น้องๆบอกว่าพี่อะขับไม่เป็นคันนี้มันต้องยกแต่ก็จริงเหมือนกันอ่ะคือผมว่ายกไม่เป็นด้วยเมื่อกี้เบิ้ลอ่ะแต่ถามว่าหน้ามันลอยไหมเขาบอกว่ามันก็ลอยนะคนดูนะแต่ว่าคือผมขับไม่เป็นไงเข้าใจไหมเดี๋ยวเราลองไปตรงนู้นแล้วกันขอกระแทกเล่นตรงนู้นแล้วกันนะทุกคนนะเฮ้ยบอกแกมาลื่นๆว่ะคนดู เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปซื้อข้าวซอยทุกคนนะเดี๋ยวขอบิดทางเลี่ยงหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ดินี่เขาบอกให้กออย่างนี้เว้ยกอ ป้า ไม่เป็น มันยกยังไงวะไอ้ยกไม่เป็นนะทุกคนเดี๋ยวพี่แบงค์สอนแล้วกันนะทุกคนนะมาเดี๋ยวเราไปขอทางเลี่ยงสักรอบแล้วกัน โอ้โหโอ้โหโอเคครับทุกคนก็เมื่อกี้นะครับผมหลังจากที่เราจะไปทางเลี่ยงใช่ไหมพอดีว่าทางเลี่ยงเนี่ยคือผมเห็นรถมันติดมากเลยอ่ะทุกคนหันไปดูดิคือรถมันติดอะไรไม่รู้เว้ยผมก็เลยกะว่าเอ้ยไม่ต้องไปทางเลี่ยงหรอกเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวซอยดีกว่าเดี๋ยวเราไปบิดซอยเข้าซอยก็ได้เพราะว่าแถวเข้าไอตรงโซนที่เราจะไปเข้าซอยอ่ะมันจะเป็นทางแบบว่าทางยาวไม่ค่อยมีบ้านคนเหมือนกันอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปบิดแถวๆนั้นแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่ารถพี่แบงค์เนี่ยกะว่าตอนแรกก็คิดว่ากะจะบิดแช่ไงพอดีว่าพี่แบงค์เขาบอกผมนะครับว่ารถคันนี้มันจูนมาประมาณเท่าไหร่นะจูนมา200หรือ300เมตรแหละที่อะไรนะที่ไปแข่งขนอมคราวนั้นพี่แกเขาก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยเขาบอกว่ารถอ่ะมันจะขับแช่เดี๋ยวพังนะครับเพราะว่าอีกอย่างนึงเลยผมหนักเลยเขาขับมาแค่เขาจูนมาแค่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาจูนมาแบบว่าจูนมาเบิ้ลลอยอ่ะคนดูก็จะลงว่าแบบกระแทกลอยพันพันพันอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราลองตรงนี้ดีกว่านี่เดี๋ยวเราตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ได้ขี่ได้อยู่นี่ตรงนี้ได้กระแทกได้อยู่เดี๋ยวรอรถไปก่อนนะทุกคนนะนี่เขาบอกว่าขี่แถวนี้ได้นี่ ทางซื้อข้าวซอยกู ดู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 โอ้บ้า มันไม่ขึ้นนะคนดู <laughs> เฮ้ยมันขึ้นยังไงวะเขาเรียกว่ากอก่อนกอก่อนกอก่อนอ๋อ โอ้โห มันไม่ขึ้นนะน้องๆ มันทำยังไงวะอันนี้ผมขยับตูดมาแต่ว่าผมไม่ขยับหนักนะถ้าเกิดว่าผมขยับหลังมากลัวลอยไงเดี๋ยวเอาใหม่นะอ๋อ เฮ้ยเลยเข้าซอยก็ตอนแรกตามจริงวันนี้นะครับผมจะเป็นวันที่ผมกับพี่แบงค์เนี่ยไปแข่งกันนะเว้ยแต่ว่าคือพี่แบงค์แกเนี่ยป่วยก่อนก็เลยแบบว่าไม่ได้แข่งเลยตอนแรกก็นึกว่าจะดีๆละนึกว่าจะไม่เป็นอะไรมากนะครับผมแต่ผลปรากฏว่าพี่แบงค์แกเนี่ยเป็นไข้ด้วยนะครับก็เลยแบบว่าไม่ได้ไปแข่งเลยเดี๋ยวทีนี้มาซื้อข้าวซอยก่อนคนดูไม่อยากบิดเข้ามานะเข็นเข้ามาก็ได้ไหนๆแม่งดับแล้วเดี๋ยวซื้อข้าวซอยก่อน ไหนวะข้าวซอยมีอะไรให้กินบ้างร้านนี้ผมบอกเลยนะข้าวซอยร้านนี้อร่อยมากนะเพราะว่าพี่แบงค์แกพามากินนี่ผมกินประจำเลยร้านนี้เดี๋ยวดูก่อน มาซื้อข้าวซอยหน่อยครับ เอาข้าวซอยไก่ แล้วก็เอามีแกงฮังเลไหมครับเอาแกงฮังเลถุงหนึ่งครับแล้วก็ข้าวเปล่าถุงหนึ่ง แล้วก็ น้ำจิ้มเอ้ย มันเป็นน้ำพริกอะไรวะ ใช่ใช่น้ำพริกหนุ่มถ้วยหนึ่งครับ แคบหมูเหรอแคบหมูไม่เอาครับเอาแค่นี้แหละครับผม ใช่ข้าวเปล่าถุงนึงด้วยครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ก็เมนูที่สั่งไปนะครับผมก็เป็นเมนูที่แบบว่าของชอบพี่แบงค์นะเพราะว่าพี่แบงค์แกแบบว่าชอบกินอะไรนะชอบกินแกงฮังเลชอบกินอะไรวะข้าวซอยแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นน้ำพริกหนุ่มนะเพราะว่าแกกินทีไรนะแกสั่งแค่เนี้ยนี่เลยวันนี้ผมก็เลยกะว่าจัดให้แกสักหน่อยแต่ว่าเนี่ยท่อแกเหมือนไปเปลี่ยนมาเพราะว่ารถแกเนี่ยทุกคนใช่ไหมเนี่ย เพราะว่าตอนนั้นผมเห็นท่อแกไม่ใช่ท่อนี้แต่ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่ะ เหลือนรถแกแบบว่าไปเจาะมาเพิ่มอ่ะเห็นดูเห็นไหมเนี่ยเจาะมาเพิ่มด้วย เนี่ยเพราะว่าแต่ก่อนตอนนั้นที่ผมไปนะผมยังเห็นแบบว่าเจาะน้อยกว่านี้นะแต่แบบรอบนี้แกแบบ เจาะซะเยอะเลยดูดินี่เห็นปะเฮ้ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ซอยฮังเลแล้วนะเอ้ยไม่ใช่เราได้อะไรนะเข้าซอยแล้วนะครับผมแล้วก็ฮังเลแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวทีนี้เรากลับบ้านเอาไปให้พี่แบงค์ดีกว่านะครับผมส่วนเจ้าน้องส้มๆนะครับน้องส้มๆตอนนี้คือมันได้ประมาณ90%แล้วคือน้องส้มๆตอนนี้ไม่ขาดอะไรเลยคือตอนนี้เหลือแค่ว่าไล่น็อตใส่แล้วก็ อะไรนะคีบนะครับตรงคีบบังลมอ่ะมันยังไม่มีเว้ยคนดูผมก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะรีวิวน้องส้มๆให้ดูแล้วก็สำหรับเรื่องลูกนะครับลูกเจ้าน้องส้มๆเนี่ยถามว่าจะทำลูกอะไรนะครับผมบอกเลยนะครับว่าน้องส้มๆเนี่ยผมทำลูกสุดตารางเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ไหวแล้วนะครับคืออยากจะขับแบบรถแรงๆกับเขาบ้างบางคนก็อาจจะบอกว่าแบบพี่ตัวอย่างควายพี่แบบหนักมึงขับรถไม่เป็นขับรถยังหงายอยู่นะครับผมฝากบอกนะว่าผมแบบอยากทำไงเข้าใจไหมอะไรที่ผมทำไม่ได้ผมก็จะลองไงคนดูเข้าใจป่ะไม่ใช่ว่าจะว่าผมอย่างเดียวผมขอพูดถึงเรื่องที่แบบว่าไอ้นี่หน่อยนะคนดูเพราะว่ามันมีคนบอกผมอะไรอย่างเงี้ยแบบตัวเท่าควายอะไรเงี้ยแต่แบบมึงเคยเห็นตัวเท่าควายนั่งแซงมึงป่ะอะไรประมาณเนี้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเจอคำพูดนี้ก็ไม่ได้กระทบใครก็ต้องขออภัยด้วยคนดูผมอัดอั้นมานานแล้วเพราะว่าผมอ่านเม้นต์ผมก็หมั่นเหมือนกันแหละนะคนดูนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวทีนี้นะครับผมนะใครที่ติดตามผมกับพี่แบงค์อยู่ก็เดี๋ยวรอดูการแข่งขันเอาไว้เลยเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวจะขับให้ดูแต่ว่าตอนนี้เราหาสนามไม่ได้ตามจริงแล้วพี่แบงค์กะว่าจะไปสนามบินให้นะครับผมเพราะว่าพี่แบงค์อ่ะเขาอยากให้ผมแข่งแบบว่าไม่มีรถเพราะว่าสนามบินอ่ะแกรู้จักคนคนนึงอยู่มันมีอยู่แถวอะไรวะแถววัดพระธาตุอ่ะเพราะว่าแกรู้จักน้องคนนึงอยู่น้องคนนั้นเขาเป็นเจ้าของสนามบินนะครับผมเขาน่าจะแบบว่าปิดสนามบินให้แบงค์แข่งได้แต่ก็อยากแข่งเหมือนกันนะถ้าปิดตรงนั้นได้ก็ดีนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปเจอกันที่บ้านพี่แบงค์เลยดีกว่าแล้วทุกคนนะเพราะว่ารถมันเยอะนะครับเดี๋ยวขอตัวก่อนนะทุกคนนะไปละ โอ้โหพี่ชาย ทำอะไรเนี่ย
ตัดเล็บตีน
โอ้ยเอาจริงดิ โอ้โหย้อมสีเหมือนผมมะ
ไม่ยอม
นี่มาแล้วของโปรดเลย
เฮ้ยมีน้ำพริกอ่องมาเปล่า
มีเอามีเอ้ยพี่กินน้ำพริกอ่องพี่นุ่ม
น้ำพริกอ่อง
เอาเฮียซื้อพริกหนุ่ม <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรมีของโปรดพี่นี่มีฮังเล มีอะไรวะมีฮังเลแล้วก็มีข้าวซอยเอ้าพี่ไม่ได้ชอบน้ำพริกหนุ่มเหรอ เอ้ากูทำผิดเหรอเนี่ย
ซื้อมาใหม่
<laughs> เอาได้เดี๋ยวผมไปซื้อใหม่ได้เดี๋ยวไปยกต่อได้ <laughs> อ่ะโอเคก็นี่เป็นของขวัญของพี่หายไวๆแล้วกันนะก็คนดูใครจะอวยพรอะไรก็อวยพรได้นะขอให้หายไวแล้วก็มาแข่งสักทีหนึ่ง
คนดูให้ควยกูไปหมด
<laughs> แต่ตามจริง
แม่กินพริกหนุ่มแม่กินเป็นไหม
กินเป็นเดี๋ยวให้คนอื่นกินก็ได้
แล้วน้ำพริกหนุ่มอยากกินน้ำพริกสาวอ่ะ
โอ้ย น้ำพริกสาวไหนหรอสาวก็ไหน โอ้ย
สาวทำเล็บอ่ะ
สาวเขาเล่นบอกในคอมดูสาวเขาเล่นนะครับโอ้ย
นี่เมียคนที่สองพี่เอง
อ๋อใช่หรอแล้วเมียคนแรกว่าไงอ่ะ
เมียมันตั้งใจรับกันมาเดี๋ยว
เอางี้ดีกว่าเมียคนแรกกับเมียคนที่หนึ่งเอ้ยเมียคนแรกคนที่หนึ่งเมียคนที่สองคือคนทำเล็บคนไหนสวยกว่ากัน
คนที่สองเลย
โอ้โหสุดยอดมากเลยดูหน้าเมียดิ <laughs> โอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่กับพี่แบงค์ด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ see you again goodbye ใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ว่ากันมา
Sky, life, hoy es fiesta.